ที่เห็นอยู่นี่ก็คือโบสถ์นะครับหรือพระหรือว่าอุโบสถนะครับ ถ้าเป็นวัดหลวงจะเรียกพระอุโบสถอันนี้เป็นอุโบสถนะครับ อาณาเขตของวัด สัตหีบนี่ก็กว้างขวางใหญ่โตนะครับ น่าจะเกือบสิบไร่นะผมว่า ให้ดูบริเวณ ที่เห็นแหลมๆนี่คือมณฑปนะครับอันนี้เป็น เป็นสถานที่ที่เขาไปกราบหลวงปู่นะครับ ด้านใน ครับ พี่พี่ หลวงพ่อปัดระเบิด ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองไม่ให้ลง ตลาดสัตหีบครับไปด้านในกัน นะครับ ด้านในนะครับหลวงปู่นั่งอยู่ด้านใน มีชุดสังฆทานนะครับมากราบหลวงปู่แล้วก็ทำสังฆทานด้วยก็ดีนะครับ ด้านในก็มีวัตถุมงคลนะครับ เอาไว้เก็บเป็นที่ระลึกกันนะครับฝากลูกฝากหลานครับฝากคน สนิทชิดเชื้อกันนะครับ ลูกหลาน หลวงปู่อีก็มาไหว้กันนะครับแล้วก็มาทำบุญใส่ตู้กันนะครับตู้บริจาค วันนี้เอาบุญมาฝากกันนะครับพี่น้อง ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ มาถึงสัตหีบแล้วก็มากราบหลวงปู่อีนะครับ มาทำบุญสังฆทานกันนะครับมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นบนดบนะครับ กับข้างในก็จะมีเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ ครั้งเมื่อหลวงปู่ยังอยู่นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้านในนะครับ
โยสังฆทานานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะ
มาร่วม
สาธุ
อนุโมทนาบุญกันนะครับ
เต สังโฆ อิมานิ
อันนี้ที่มณฑปของหลวงพ่อนะครับ
สังฆทานานิสัปปริวารานิปริคันหาตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเครื่องสังฆทานพร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระเครื่องสังฆทานของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
หลวงปู่นะครับสมัยก่อน เป็นปฏิมากรรมนะครับติดฝาผนัง อันนี้เป็นเหรียญต่างๆของหลวงปู่นะครับ ไปก่อนนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกัน อีเป็นครับมาร่วมบุญกันครับพี่น้อง ขอบคุณครับแป๊บเดียวครับขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วครับหลวงปู่อีวัดสัตหีบนะครับปัดลูกระเบิดไม่ให้ลงตลาดสัตหีบ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีหลวงปู่ครับ ปลัดขิกวิ่งตามเครื่องบิน ไปก่อนนะครับ
สบายสบายครับ บ่ต้องไปคิดซีเรียสอะไรมากมายดอกแต่ละวัน เหนื่อยก็สู้คือเก่านั่นละ บ่ต้องไปใส่ใจคำพูดคนมากมายดอก ทำงานร่วมกับคนเนาะ มันจะถูกใจไปหมดทุกคน
ครับวันนี้เราอยู่ที่กลางตลาดสัตหีบนะครับออกมาจากด้านหลังด้านหลังนี่ก็เป็นวัดหลวงพ่ออีนะครับ ใครที่จะมาหาซื้อ ข้าวของเครื่องใช้ก็มาทางด้าน หลังวัดหลวงพ่ออีนะครับ ไปทางด้านนี้ก็จะออกไปทางด้านชายทะเลนะครับเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราเดินออกมาทางช่องนี้กัน กลับมาหาซื้อผลไม้กันก็ได้นะครับอยู่ด้านหลังนี่นะครับ มีศาลเจ้าพ่อเทียนดกอยู่ด้านหลังด้วยนะครับมากราบมาไหว้มาขอพรได้นะครับ ครับแวะมาซื้อ ดอกบัวพวงมาลัยครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาไม่แพงมีสแกน คิว อาร์ Code ให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านหลังวัดหลวงปู่อีนะครับ มาแวะชมกันได้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสดๆดอกไม้สดๆสวยๆพวงมาลัยสดๆนะครับไปก่อนนะครับช่วงบ่ายนี้ทำบุญเรียบร้อยกลับพัทยาครับ ไปก่อนนะครับ ร้อยสี่สิบบาทหอมน่าทานยังเลย ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เอากองไหนกองไหน กองเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ลูกใหญ่หน่อยสวยด้วย